สวัสดีครับผม คลิปนี้มาพบกับผมหนุ่มอีสานใต้นะครับ กะเพิ่งกลับจากศรีเกษมาครับผม ตอนนี้ก็มาจอดพักรถอยู่นะครับ จอดพักรถอยู่ไอ้ปราสาทเมืองต่ำนะครับผม แล่นจากไอ้ศรีเกษมายังบ่ได้จอดพักเลยนะครับ เพิ่งมาจอดพัก จอดไอ้เบิ่งบรรยากาศไอ้ปราสาทนะครับ ปราสาทเมืองต่ำครับผม อากาศร้อนครับมื้อนี้ อากาศร้อนแฮง แดดเปรี้ยงๆ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ 5 โมงแลงแล้วนะครับผม มาจอดรถตอน 5 โมงแลงนะครับ บรรยากาศอยู่ในปราสาทเมืองต่ำครับผม นี่เขาเปิดให้เที่ยวยังดูครับเนี่ย อากาศกำลังดีเลยครับ ช่วงยามแลง อากาศเย็นๆ เป็นไอ้อยู่ปราสาทเมืองต่ำนะ โอ้ ฝั่งนี้แดดส่องครับผม อยู่ข้างในปราสาทนะครับ จอดพักรถอยู่นี่นะครับผม มาจอดไอ้ถ่ายรูปนะครับ อยู่ในปราสาทเนี่ย อีตะเว็นกำลังจะตกดิน กำลังจะตกดินนะครับ เดี๋ยวก็จะได้เดินทางกลับนะครับผม อาจจะบ่ได้ย่างเข้าไปนะครับ ประตูเขาปิดอยู่นะครับ แต่บ่ฮู้ว่าเขาไปย่างเข้ามาจากทางใดนะครับผม อากาศมื้อนี้ร่มรื่นดีครับ ต้นไม้ใหญ่ๆ หลาย ผมแล่นจากศรีเกษมายังบ่ได้จอดพักเลยนะครับ เพิ่งมาจอดพักอยู่นี่นะครับผม เพิ่งมาจอดพักอยู่ไอ้ปราสาทเมืองต่ำ บรรยากาศรอบๆ ครับ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับผม บรรยากาศไปได้ย่างเล่นครับผม ยามมื้อแลง อากาศดี อากาศดีครับ ต้นไม้ร่มรื่นเลยอยู่พุ้น ยามเย็น ยามเย็น โอเคนะครับผม เดี๋ยวได้เดินทางต่อครับผม เดี๋ยวค่อยพบพ้อกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ